ขอบคุณพระเจ้านะครับ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในโลกใบนี้ พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ พระองค์ทรงเหมือนเดิม วันนี้ วันนี้และสืบไปเป็นนิจ ขอบคุณพระเจ้า ที่พระเจ้าเมตตาให้เราสามารถนมัสการพระเจ้าได้ แม้เราไม่ได้อยู่ด้วยกันหน้าต่อหน้า แต่ใจของเราก็ผูกพันรักซึ่งกันและกันเสมอ แต่ขอบคุณพระเจ้าคริสตจักรนครเชียงใหม่ ขอยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่พระบัลลังก์ของพระองค์ เราได้นมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและความจริงแล้ว เวลาต่อไปนี้เราจะมีโอกาสฟังพระสุรเสียงของพระองค์ ขอให้พี่น้องทุกคนตั้งใจฟังพระคำของพระเจ้า ไม่ฟังเป็นคำของมนุษย์ แต่ฟังว่าพระเจ้าจะพูดอะไรกับเรา แต่ให้เราตรวจค้นดูพระวจนะของพระเจ้า ว่าคำพูดคำสอนคำเทศนาตรงกันกับพระวจนะหรือไม่ และที่สำคัญที่สุด เราควรจะมีท่าทีเหมือนสาวกของพระเยซูคริสต์ ที่ทุกคนตั้งใจฟังพระวจนะและจะเชื่อฟังและจะกระทำตาม เราจะเชื่อพระคำว่าเป็นฤทธิเดช จะเชื่อพระคำจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลง การบำบัดการเยียวยารักษาชีวิตของเราทั้งฝ่ายวิญญาณจิตใจและร่างกาย ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าลูกขอบคุณพระองค์ ที่เช้าวันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พระองค์จะทรงโปรดเมตตากระทำการยิ่งใหญ่ของพระองค์มาเหนือการเผยพระวจนะในเช้าวันนี้ ขอทุกคนจะสัมผัสได้รับการประสานโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นให้กลับมารับการฟื้นฟูทางร่างกาย คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยจะรับการบำบัดเยียวยารักษา ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ใด เขาได้ยินพระสุรเสียงตรัสของพระองค์ พระวจนะนั้นจะรักษาบาดแผลของเขา ความรู้สึกความคิดในจิตใจจะรับการปลดปล่อย ฝ่ายวิญญาณนั้นจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความชื่นบาน เต็มเปี่ยมไปด้วยความชื่นชมยินดี ขอบคุณพระเจ้า ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้านะครับ คริสตจักรนครเชียงใหม่ เรามีสโลแกนหรือคำขวัญประจำคริสตจักรเมื่อ สิบ ปีแรกก็คือคำว่าคริสตจักรเป็นคำตอบ หลังจากนั้น สิบ ปีที่สอง ตั้งแต่ปีที่ สิบเอ็ด ถึงปีที่ ยี่สิบ นะครับ เรามีคำขวัญว่าคริสตจักรเป็นพันธกร คือทุกคนคือผู้รับใช้พระเจ้า และ สิบ ปีที่สาม นะครับ ตั้งแต่ปีที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงปีที่ สามสิบ วันนี้เรากำลังจะเข้าสู่เดือนมิถุนาจะครบรอบ ยี่สิบสาม ปีเต็มในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับ ครบรอบ ยี่สิบสาม ปีเต็มของคริสตจักรนครเชียงใหม่ เรากำลังอยู่ในหัวข้อคริสตจักรเป็นยิ่งกว่าผู้พิชิต แต่ปีแรกเราใช้หัวข้อว่าทะลุทะลวง ปีที่สองนะครับ เราใช้หัวข้อว่าทะลุทะลวงตามความจริงโดยพระวิญญาณ แต่ปีที่สามเราจะใช้หัวข้อทะลุทะลุทะลวงพระพรแห่งความสุข นะครับ ตลอดตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงเวลานี้เราใช้หัวข้อว่าทะลุทะลวงพระพรแห่งความสุขและในวันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราจะดำเนินต่อทะลุทะลวงพระพรแห่งความสุขจากพระวจนะของพระเจ้าในวิวรณ์บทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงข้อสาม วิวรณ์ของพระเยซูคริสต์ซึ่งพระเจ้าได้ทรงประทานแก่พระองค์เพื่อชี้แจงให้ผู้รับใช้ทั้งหลายของพระองค์รู้ว่า อะไรจะต้องอุบัติขึ้นในไม่ช้า และพระองค์ได้ทรงใช้ทูตสวรรค์ไปสำแดงแก่ยอห์นผู้รับใช้ของพระองค์ ยอห์นเป็นพยานฝ่ายพระวจนะของพระเจ้าและเป็นพยานของพระเยซูคริสต์ท่านเป็นพยานในเหตุการณ์ทั้งสิ้นซึ่งท่านได้พบเห็น ขอความสุขจงมีแก่บรรดาผู้อ่านและผู้ฟังคำเผยคำพยากรณ์เหล่านี้และถือรักษาข้อความที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์นี้เพราะว่าเวลานั้นใกล้เข้ามาแล้ว หัวข้อทะลุทะลวงพระพรแห่งความสุขตอนพระพรที่ซ่อนอยู่ที่เปิดเผยแล้ว พี่น้องพูดพร้อมกันพระพรที่ซ่อนอยู่ที่เปิดเผยแล้วเปิดไมค์พูดพร้อมกันครับพระพรที่ซ่อนอยู่ที่เปิดเผยแล้ว
พระพร
พระพรที่ซ่อนอยู่ที่เปิดเผยแล้ว
พรที่ซ่อนอยู่ที่เปิดเผยแล้ว
คำว่า revelation หรือการเปิดเผยวิวรณ์แปลว่าการเปิดเผยพระเจ้าเปิดเผยสิ่งที่ซ่อนอยู่ที่เราไม่รู้นั้นให้กับเราทั้งหลายแล้วนี่เป็นเวลาของคริสตจักรนครเชียงใหม่ที่เราจะรู้จักการการเวลาอดีตปัจจุบันและอนาคตพระเจ้าได้เปิดเผยพระเจ้าได้สำแดงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตให้กับคนของพระเจ้าได้รู้คนพวกเราทั้งหลายเป็นคนที่จะทะลุทะลวงพระพรแห่งความสุขพระพรที่เปิดเผยที่ซ่อนอยู่นั้นเปิดเผยออกมาแล้วนั้นประการที่หนึ่งครับสิ่งที่สำคัญมากเราต้องรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต คนที่จะรับพระพรแห่งความสุขได้สิ่งแรกที่สุดท่านต้องรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต พระเจ้าเปิดเผยไว้หมดแล้วครับพี่น้อง ถ้าเราอ่านตั้งแต่ปฐมกาลถึงวิวรณ์พระธรรมวิวรณ์ได้พูดให้เราเห็นชัดเจนว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคต หมายสำคัญอยู่สามประการที่พระเจ้าพูดถึงในพระธรรมวิวรณ์คือตราแตรขัน มีตราเจ็ดดวงมีขันมีแตรเจ็ดขันตราแตรขันแล้วก็ขันเจ็ดใบแตรเจ็ดขันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้น ในแต่ละช่วงแต่ละระยะเวลาเวลานั้น แต่ถึงที่สุดแล้ว พระคัมภีร์พูดชัดเจนว่าโลกนี้จะมลายหายสิ้นไป พระเจ้าจะสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกใหม่ นครเยรูซาเล็มใหม่จะเกิดขึ้นพระวิหารของพระเจ้าจะเกิดขึ้นแต่ไม่ใช่พระวิหารที่สร้างด้วยมือมนุษย์ไม่ใช่พระวิหารที่เป็นวัตถุ แต่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระวิหารที่เราทั้งหลายเป็นศิลาที่มีชีวิตที่กำลังถูกก่อร่างสร้างขึ้น ดวงอาทิตย์จะไม่มีต่อไป พระสิริของพระเจ้าจะเป็นเหมือนแสง ส่องสว่างอยู่ตลอด ไม่มีกลางวันกลางคืนอีกต่อไปทุกวันนั้นก็จะมีแสงสว่างจะมีการนมัสการจะมีการสรรเสริญพระเจ้าอยู่เสมอไปจะมีแต่สันติสุข ความร้องไห้ความเจ็บป่วยความเจ็บปวดไม่มีความบาปความมลทินไม่มีต่อไปนั่นคืออนาคตที่จะเกิดขึ้น แต่พี่น้องธรรมิกชนทุกคนคริสเตียนทั้งหลายต้องรู้เรื่องนี้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกนี้มันเป็นแต่เพียงชั่วคราวมันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่แล้วมันดับไป ไม่ว่าจะสุขจะทุกข์จะหัวเราะจะร้องไห้จะล้มเหลวจะอ่อนแอจะสำเร็จ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในโลกนี้มันเป็นแต่เพียงชั่วคราว ธรรมิกชนของพระเจ้าคริสเตียนบังเกิดใหม่ทุกคนต้องรู้จักเรื่องนี้เพราะพระเจ้าเปิดเผยสิ่งที่พระองค์ทรงซ่อนไว้แต่คริสเตียนทุกคนรู้แล้วเห็นแล้วเข้าใจแล้ว คนที่จะทะลุทะลวงพระพรแห่งความสุขได้ สิ่งแรกที่สุดคือเราต้องรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต นั่นเราเห็นอนาคตตั้งไกลแล้วถามว่าอนาคตในวันพรุ่งนี้เราเห็นได้ไหมเห็นได้ครับ เห็นได้แน่นอน เราสามารถรู้จักอนาคตของเรา วันนี้นะครับใครก็ตามที่ทำธุรกิจ จะพิดิกหรือพยากรณ์ว่าเอ๊ะฉันจะทำธุรกิจตัวนี้แล้วฉันจะมั่งคั่งฉันจะรวยอย่างนั้นอย่างนี้นั่นคือใจปรารถนาครับ แต่ในความเป็นจริงเราต้องรู้ก่อนว่าพระเจ้าซ่อนสิ่งเหล่านั้นไว้และพระเจ้าได้เปิดเผยเรารู้ ผมบอกได้นะครับว่าผมเป็นคนที่มีอนาคตแน่นอน ผมพยากรณ์ไม่ได้ว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรเกิดขึ้น ผมพยากรณ์ไม่ได้ แต่ผมบอกได้ว่า ผมเป็นคนที่มีอนาคตแน่นอน ทำไมครับทำไมถึงมั่นใจอย่างนั้นนะครับ เพราะพระเจ้าอยู่ด้วยกับผมในวันนี้และในวันพรุ่งนี้ อีกสองวันข้างหน้าอีกสามวันข้างหน้า เดือนข้างหน้าปีหน้าพระเจ้าก็อยู่กับผม และพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่มีแผนงานที่ประเสริฐสำหรับชีวิตของเราเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ ประเด็นปัญหามันอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่เราติดสนิทกับผู้กำหนดชะตาชีวิตของเรามากน้อยแค่ไหน นี่คือสิ่งที่เราต้องรู้ เยเรมีย์บทที่สามสิบสามข้อสามบอกไงครับ จงร้องทูลต่อเราแล้วเราจะตอบเจ้าเราจะบอกถึงสิ่งที่ใหญ่ยิ่งสิ่งที่ซ่อนอยู่ซึ่งเจ้าไม่รู้นั้นให้กับเจ้า มีอะไรใหญ่กว่านี้อีกไหมครับพี่น้อง มีอะไรเป็นความล้ำลึกเป็นเป็นสิ่งที่ปกปิดซ่อนเร้นไว้และเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ผมบอกนะครับไม่มีอะไรมากกว่าการที่พระเจ้ารักเรา พระองค์รักเรามาก ยอมมาเกิดเป็นมนุษย์มาตายบนไม้เขนรับโทษบาปแทนเราพระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายและพระองค์สถิตอยู่ด้วยกับเรา และจะอยู่กับเราตลอดไปเป็นนิจการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเรานี่แหละนี่แหละคือความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งแห่งข้อล้ำลึกคือพระคริสต์สถิตในท่านอันเป็นที่หวังแห่งศักดิ์ศรีโคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเจ็ด พี่น้องที่รักครับ เราเป็นคนที่รู้อนาคตนะครับไม่ใช่ไม่รู้ กลับมาถามกลับมาบอกกับตัวเองสิครับว่าฉันไม่ใช่คนที่หลับตาดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ฉันเป็นคนที่รู้จักอนาคตของฉันดี ว่าชีวิตของฉันจะดีแน่ ไม่ว่าวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตามไม่ว่าวันนี้เรายังเป็นหนี้อยู่ก็ตามไม่ว่าวันนี้เรายังเจ็บป่วยอยู่ก็ตามแต่อนาคตของฉันดีแน่ เพราะพระเจ้าอยู่ด้วยกับฉัน พระเจ้าเป็นผู้ทรงสร้างพระเจ้าผู้ทรงมีฤทธานุภาพไม่จำกัดพระองค์อยู่ด้วยกับฉัน สรรพสิ่งเป็นของพระเจ้าก็เป็นของเรา สติปัญญาทั้งสิ้นเป็นของพระเจ้าก็เป็นของเราสภาพของพระเจ้าทั้งสิ้นก็ดำรงอยู่ในเราทั้งหลายเพราะฉะนั้นอนาคตของเราดีแน่ พี่น้องบอกคนข้างซ้ายข้างขวาอ๋อไม่ใช่แล้วครับบอกคนที่อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ อนาคตของฉันดีแน่ ต้องเปิดไมค์บอกสิครับอนาคตของฉันดีแน่
ดีแน่
อนาคตของฉัน
อนาคตของฉัน
ดีแน่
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 อาเมน
ฉันดีแน่
พี่น้องครับเราต้องเป็นคนรู้อนาคตครับ คนที่จะทะลุทะลวง พระพรแห่งความสุข เป็นพระพรที่ซ่อนอยู่แล้วพระเจ้าเปิดเผยแล้ว พระเจ้ามีพระประสงค์ดีกับเราเชื่อเถอะครับ ต้องเชื่ออย่างนี้ครับ อย่าลำพึงลำพันกับอุปสรรคปัญหาอย่าลำพึงลำพันกับความทุกข์ยากลำบากอย่าลำพึงลำพันกับสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ที่เราไม่พอใจ แต่เรามองเห็นในสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยให้เราเห็นแล้วว่าทุกอย่างจะดีแน่สำหรับคนที่รักพระเจ้าไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม ประการที่สองครับในข้อที่สอง ให้เรารู้จักที่เป็นพยานอย่างถูกต้อง เป็นพยานถึงพระวจนะของพระเจ้าเป็นพยานถึงพระเยซูคริสต์เป็นพยานถึงเหตุการณ์ที่เราได้ยินได้ฟังได้เห็น คนที่จะทะลุทะลวงพระพรแห่งความสุข หนึ่งเป็นคนที่รู้อนาคตสองเป็นคนที่รู้จักการเป็นพยาน พี่น้องครับ การเป็นพยานที่มีน้ำหนักมากที่สุด คือการเป็นพยานในสิ่งที่เราได้ยินแล้วได้ฟังแล้วได้เห็นแล้วได้สัมผัสแล้วได้มีประสบการณ์จริงแล้ว พยานเรื่องอะไรเรื่องพระวจนะของพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าสำเร็จเป็นจริงในชีวิตของเราแล้ว เราจึงพูด เห็นไหมครับ ถ้าเราเรียนมาพูดฟังอาจารย์เกียรติสอนเราไปพูดต่อก็ดีอยู่ครับได้ยินจากอาจารย์เกียรติพูด แต่ถ้าฟังพระวจนะของพระเจ้าแล้วมันเกิดขึ้นสำเร็จเป็นจริงในชีวิตของเรา เราจึงเป็นพยานได้ชัดเจนว่าเพราะพระวจนะของพระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉัน พระเจ้าใช้พระวจนะไปรักษาคนเจ็บคนป่วยพระเจ้าตรัสผีมันก็ออกไปหมด มันก็อยู่ไม่ได้ พระเจ้าสร้างทุกอย่างด้วยพระวจนะด้วยพระดำรัสหรือด้วยคำตรัสของพระเจ้าพระเจ้าเว้ามันก็เกิด พระเจ้าพูดอะไรมันก็เป็นอย่างนั้นและมันเป็นในชีวิตของฉันเอง เพราะฉันเชื่อพระคำของพระเจ้าและพระคำเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันฉันก็เลยไปเป็นพยานไง เนี่ยเพราะฉันเชื่อพระข่าวประเสริฐ พระข่าวประเสริฐเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันฉันจึงมาพูดฉันจึงมาเป็นพยานมันมีน้ำหนักมาก เขาถึงบอก การกระทำดังกว่าคำพูดการกระทำมาจากไหนครับมาจากที่เราเชื่อในข่าวประเสริฐ ข่าวประเสริฐเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราชีวิตของเราเปลี่ยน แทบจะไม่พูดสักอย่างเดียวคนอื่นเขาก็เห็นคำพยานด้วยพระวจนะที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราพระวาทะพระวจนะเป็นเรื่องเดียวกันพระวาทะหมายถึงพระเยซู พระเยซูมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา เป็นพยานถึงพระวจนะของพระเจ้าเป็นพยานถึงพระคริสต์พระคริสต์อยู่กับเรา เราถูกเรียกชื่อตามพระนามของพระองค์ท่านทั้งหลายถูกเรียกว่าไอ้พวกคริสเตียนคนของพระคริสต์ เราจะเป็นพยานในฐานะที่เราเป็นคริสเตียน จำไว้เลยนะครับใครกำลังแสวงหาทรัพย์สมบัติในโลกนี้ ทรัพย์สินเงินทองคนที่เป็นหนี้เป็นสินอยากได้เงินมาใช้หนี้ใช้สิน อะไรมีค่าที่สุดครับ ดวงวิญญาณของคนมีค่าที่สุด พระเยซูคริสต์ยอมตายเพื่อคนบาปหนึ่งคนด้วยชีวิตของพระองค์เราทั้งหลายก็ได้รับการไถ่ด้วยชีวิตของพระองค์มาและพระองค์บอกชัดเจนว่า ถ้าหากว่าท่านจะมีได้ทรัพย์สิ่งของสิ้นทั้งโลกแต่ต้องเสียชีวิตของตนจะมีประโยชน์อะไร เห็นไหมครับพระเยซูเปรียบหนึ่งดวงวิญญาณมีค่ามากกว่าทรัพย์สมบัติในโลกนี้ เวลาเราออกไปเป็นพยานต้องไปด้วยหัวใจแบบนี้ครับ เห็นคุณค่าของคน ไม่ว่าเขาจะเป็นใครเป็นชายเป็นหญิงเป็นเด็กผู้ใหญ่ผู้สูงวัย เราต้องเห็นคุณค่าดวงวิญญาณนั้นวันนี้มีอาจารย์คนหนึ่งจากภาคใต้โทรมาหาพ่อเกียรตินะครับ แล้วก็เอาเบอร์โทรศัพท์ มีผู้รับมีผู้อาวุโสท่านหนึ่งเนี่ยเคยเชื่อพระเจ้าแต่หายไปแล้ว นะอยู่ในเชียงใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะโทรติดตาม แปดสิบแล้ว ไม่เป็นไรครับแปดสิบถ้าดวงวิญญาณเขายังไม่พบพระเจ้าเราจะนำเขากลับมาเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าได้หนึ่งดวงวิญญาณมีค่ามากกว่าเงินเป็นล้านๆครับ ความมั่งคั่งจะตามมาเมื่อเรานำดวงวิญญาณเข้ามาสู่ในอาณาจักรของพระเจ้าคนบาปคนหนึ่งกลับใจเข้าแผ่นดินของพระเจ้าทูตสวรรค์แซ่ซ้องสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา นครเชียงใหม่ต้องเป็นพยานเพื่อนำดวงวิญญาณเข้าแผ่นดินของพระเจ้านี่คือความมั่งคั่งครับ เป็นพยานด้วยพระคำพระวจนะและพระคริสต์ และเป็นพยานด้วยอะไรอีกครับด้วยประสบการณ์ของเรา สิ่งที่เราได้ยินได้ฟังได้เห็นชีวิตของเราผ่านอะไรมาบ้าง ผมขอบคุณพระเจ้านะครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า เกิดขึ้นภรรยาผมก็ติดน้องเอครอบครัวเอก็ติด นะครับครอบครัวอิดก็ติด แต่วันนี้มันหายไปหมดแล้ว เห็นไหมครับขณะที่กำลังติดอยู่ก็ไม่ได้กระวนกระวายก็ไม่ได้ห่วงใยอะไรทุกคนในครอบครัวนครเชียงใหม่แม้ติดโควิดแต่ก็ไม่ได้ร้องห่มร้องไห้ซึมเศร้าไม่เลยครับ ทุกคนยังชื่นบานยังเป็นพยานยังรับใช้พระเจ้าได้ แล้วมันผ่านมาแล้วมันจะผ่านไปอีก นครเชียงใหม่จะไม่กลัวจนเกินเหตุจะไม่กังวลจนเกินไป นี่เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตของเราทั้งหลายแล้วเราจะลุกขึ้นเป็นพยานถึงประสบการณ์เหล่านี้ให้กับคนทั้งโลกได้รู้ว่าพระเจ้าของเราทรงพระชนอยู่จริงอาเมน ขอบคุณพระเจ้า ประการแรกนะครับคนที่จะทะลุทะลวงพระพรแห่งความสุขหนึ่งรู้จักอนาคตว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น สองรู้จักการเป็นพยานอย่างถูกต้อง และสามครับในข้อที่สามรู้จักทุ่มเทในสิ่งที่สำคัญ ทุ่มเทในสิ่งที่สำคัญอะไรล่ะคือหัวใจแห่งความ การรับพระพรแห่งความสุขข้อสามบอกว่าขอความสุขจงมีแก่บรรดาผู้อ่านและผู้ฟังคำพยากรณ์เหล่านี้และผู้ถือรักษาข้อความที่เขียนไว้ในคำพยากรณ์นี้เห็นไหมครับ นี่คือหัวใจที่สำคัญมากที่เราจะต้องตระหนักเราต้องรู้จักทุ่มเทในสิ่งที่สำคัญอะไรคือสิ่งที่สำคัญ ก็คือการได้ยินได้ฟังพระวจนะการได้อ่านพระวจนะการได้ประพฤติปฏิบัติตามพระวจนะถือรักษาพระวจนะของพระเจ้านี่คือสิ่งที่สำคัญมาก ชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราจำเป็นจะต้องหล่อหลอมชีวิตของเราให้เข้มแข็งและเติบโตได้โดยอะไรครับโดยพระคำของพระเจ้า วิวรณ์บทที่หนึ่งข้อสาม หลายคนบอกใช่เป็นเรื่องในวิวรณ์แต่ผมบอกครับสามารถครอบครอบครอบคลุมไปถึงพระวจนะทั้งหมดของพระเจ้า วิวรณ์เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นปลายเรื่องปลายยุคจะเกิดขึ้นแต่ปฐมกาลถึงวิวรณ์ทั้งหมดเป็นพระคำของพระเจ้า ให้เราทั้งหลายทุ่มเทในสิ่งที่สำคัญอะไรสำคัญที่สุดพระวจนะของพระเจ้า การเฝ้าเดี่ยวต้องสัตย์ซื่อต้องสม่ำเสมอการศึกษาพระวจนะต้องศึกษาด้วยใจหิวกระหาย ขอบคุณพระเจ้าที่นครเชียงใหม่ ไม่ได้อ่อนแรงในเรื่องนี้ เราทุกคนยังรักที่จะศึกษาพระวจนะฟังพระคำของพระเจ้าภาวนาพระคำของพระเจ้าประกทำตามพระคำของพระเจ้า ทำต่อไป ทุ่มเทในสิ่งที่สำคัญคือพระวจนะของพระเจ้า ตั้งใจฟังตั้งใจอ่านตั้งใจศึกษาตั้งใจท่องธรรมตั้งใจภาวนาและตั้งใจที่จะลงมือกระทำตามพระวจนะของพระเจ้า ถ้าเราไม่มีพระวจนะของพระเจ้าเราไม่มีตัววัดอันไหนถูกอันไหนผิดอันไหนดีอันไหนไม่ดี พระวจนะของพระเจ้าจะคลี่คลาย ทำให้เรารู้จักความล้ำลึกที่ซ่อนอยู่ในรายละเอียดอีกเยอะแยะไปหมดเลยครับเพราะพระวจนะของพระเจ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นพระประสงค์เป็นแผนการของพระเจ้าเป็นพิมพ์เขียวของพระเจ้า มีทุกอย่างในพระพระวจนะของพระเจ้าคือพระคำของพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าไม่ตายและทรงพลานุภาพอยู่เสมอคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆแทงทะลุกระทั่งจิตและวิญญาณตลอดทั้งข้อกระดูกและไขในกระดูกและสามารถวินิจฉัยความคิดในจิตใจได้ด้วย พระวจนะของพระเจ้าเป็นที่ให้จิตวิญญาณและให้ชีวิตส่วนเนื้อหนังไม่มีประโยชน์อันใด ใครก็ตามที่อยากจะเป็นนักทะลุทะลวง พระพรแห่งความสุข ทะลุทะลวงพระพรที่ซ่อนอยู่ที่เปิดเผยแล้ว สิ่งที่สำคัญมากคือเราต้องรู้จักทุ่มเท ในสิ่งที่สำคัญคือพระวจนะของพระเจ้า พี่น้องที่รักครับ ชีวิตของเราทั้งหลาย จำเป็นต้องดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้ต้องมีอาหารมีเสื้อผ้า มีที่อยู่อาศัยมีเครื่องอำนวยความสะดวกสิ่งเหล่านี้ก็จำเป็นครับแต่จำเป็นมากกว่านั้นคือชีวิตฝ่ายวิญญาณ ถ้าเราดูในพระธรรม หนึ่งยอห์นบทที่สามนะครับหนึ่งยอห์นบทที่สามซึ่งวันศุกร์พระเกียรติก็ได้แบ่งปันไปแล้ว พระพรของพระเจ้าที่มาถึงเราเนี่ยมีองค์ประกอบอยู่ทั้งสามส่วน นะครับทั้งสามส่วน สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดก็คือฝ่ายวิญญาณของเรา ถ้าฝ่ายวิญญาณของเราไม่เข้มแข็งไม่มั่นคงเนี่ยมันยากครับที่เราจะรับพระพรส่วนอื่น ยอห์นบทหนึ่งยอห์นสามยอห์นนะครับสามยอห์นบทบทเดียวข้อที่สามนะครับแต่ข้อที่สองท่านที่รักข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้ท่านมีพลานามัยที่สมบูรณ์พลานามัยหมายถึงสุขภาพร่างกาย และเจริญสุขทุกประการเจริญสุขทุกประการแปลว่าอะไรครับเจริญทุกด้านไม่ว่าจะเป็นชีวิตส่วนตัวครอบครัวหน้าที่การงานเกียรติยศชื่อเสียงความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งในชีวิตที่จำเป็นเจริญสุขทุกประการ นี่คือด้านจิตใจอารมณ์ความรู้สึก ด้านที่สามคือด้านจิตวิญญาณของท่านจำเริญเหมือนอย่างที่จิตวิญญาณของท่านจำเริญอยู่นั้น สิ่งที่สำคัญก่อนนะครับถ้าเราจะเป็นนักทะลุทะลวงพระพรแห่งความสุข เราต้องให้ความสำคัญกับชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราเป็นขั้นแรก เอาใจใส่เรื่องชีวิตฝ่ายวิญญาณมากกว่า เรื่องทางกายภาพ ทางกายภาพก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายต้องรู้จักทานอาหารที่ดีพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกาย มีจิตใจมีอารมณ์ดีอย่าซึมเศร้าอย่าเศร้าหมองนั่นก็ต้องทำแต่สำคัญกว่านั้นคือดูแลฝ่ายวิญญาณของเราให้ดี พอฝ่ายจิตวิญญาณเราจำเริญขึ้น พลานามัยก็มาครับเศรษฐกิจการงานการเงินความความชื่นบานความชื่นชมยินดีก็จะเกิดขึ้นในครอบครัวแน่นอน พี่น้องที่รักครับ อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี พอถึงเวลาแล้วเราจะเก็บเกี่ยวครับ หลายคนสู้ สู้ สู้ พอเหนื่อยหน่อยก็ทิ้ง ไม่เอาแล้ว ขอกลับมาเริ่มใหม่ครับ เราเอาจริงเอาจังด้วยกัน ที่จะทุ่มเทชีวิตของเรา ในการที่จะดูแลชีวิตฝ่ายวิญญาณของเรา การเฝ้าเดี่ยวไม่ขาด การนมัสการต้องมาจากจิตวิญญาณและความจริง สามารถนมัสการได้ทุกที่ทุกหนทุกแห่ง พี่น้องครับ ขอให้เรากลับมาเอาใจใส่ชีวิตฝ่ายวิญญาณของเรามากกว่าชีวิตฝ่ายกายภาพ ขอพระเจ้าเมตตานะครับ ที่จะให้พระพรของพระองค์มาถึงพี่น้องทั้งหลายด้วยพระวจนะของพระเจ้า สิ่งแรกรู้จักอนาคต มั่นใจได้ว่าพระเจ้าอยู่กับเรา ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ พระเจ้าอยู่กับเราเสมอ พระเจ้าจะไม่ละทิ้งเรา พระเจ้าทรงรักและห่วงใยเรา พระองค์เป็นชัยชนะ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราได้ อย่างที่สองครับ รู้จักเป็นพยานที่ถูกต้อง เป็นพยานถึงพระวจนะ ถึงพระคริสต์และเหตุการณ์ต่างๆ ที่เราได้มีประสบการณ์แล้ว และอย่างที่สาม ทุ่มเทชีวิตในสิ่งที่สำคัญ คือพระวจนะของพระเจ้า อ่าน ฟัง ปฏิบัติตาม ถือรักษาสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ ขอบคุณพระเจ้านะครับ อาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์แรกของเดือนมิถุนา แล้วก็ผ่านมาแล้ว จะครึ่ง จะครึ่งปีแล้วนะครับ เดือนที่หกนี้ก็เป็นเดือนของครึ่งปี ซึ่งจะเป็นเดือนที่เราจะครบรอบ ยี่สิบสาม ปีของคริสตจักรนครเชียงใหม่ ก็หวังใจว่าพระวจนะของพระเจ้า จะเป็นเหตุที่ทำให้เราทั้งหลายลุกขึ้น และพร้อมที่จะรับพระพรจากพระเจ้า ครอบครองพระพรจากพระเจ้า และมีความสุข สุขกายสุขใจ ประสบผลสำเร็จทุกด้านในชีวิตของเรา และสุดท้ายนี้นะครับ ก็ผมก็ให้บทเรียนคำ คำ คำถามอภิปรายเพื่อการนำมาใช้ในวันพุธนะครับ ทุกวันพุธเราก็มีโอกาสที่จะพบกลุ่มกัน แล้วก็แบ่งปัน ตั้งคำถามง่ายๆครับ ท่านรู้ความจริงที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของท่าน เกิดขึ้นแน่ๆเรื่องอะไรบ้างนะครับ อันที่สองท่านมีประสบการณ์ที่สามารถเป็นพยานเกี่ยวกับพระวจนะ พระคริสต์อะไรบ้างนะครับ อันที่สามท่านได้ให้อะไรสำคัญที่สุดในชีวิตของท่านบ้าง อันที่สี่ท่านมีความรู้ความเข้าใจพระวจนะมากน้อยเพียงใด ท่านเห็นว่าเป็นสิ่งสำคัญหรือไม่ และทำอย่างไรท่านจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับพระพระคัมภีร์มากขึ้น นี่เป็นคำถามอภิปรายเพื่อนำมาใช้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก่อนที่เราจะ ก่อนที่จะเปิดโอกาสให้พี่น้องขอบคุณพระเจ้า ผมอยากฉวยโอกาสนี้นะครับ ที่จะอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่ไม่สบาย พี่น้องที่เจ็บไข้ได้ป่วย พี่น้องที่กำลังมีภาระหนักด้านเศรษฐกิจการงานต่างๆเหล่านี้นะครับ โอเคนะครับ ผมจะอธิษฐานเผื่อพี่น้องนะครับ พระบิดาที่รักเราขอบคุณพระองค์ เรารู้ว่าพระหัตถ์ของพระองค์ไม่สั้น พระกรของพระองค์ไม่ตึง พระองค์ได้ยิน คำร้องขอต่อพระองค์เสมอ และพระหัตถ์ของพระองค์คือฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอทรงแตะต้องพี่น้องที่รับการรักษาให้หาย สุขภาพของท่านจะกลับมาฟื้นฟูอย่างรวดเร็ว ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าชาวนาซาเรตเราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงปลดปล่อยน้องตีกับน้องหลีให้หลุดพ้นจากพันธนาการที่ผูกมัดเขาอยู่ ขอประทานความชื่นบานให้กับแม่มะลิ ที่ท่านจะเห็นการยิ่งใหญ่ของพระองค์ในชีวิตของน้องตีกับน้องหลี ทั้งครอบครัวไม่ว่าจะหมวยเป่าอาจอเกรซก็จะเห็นการทรงสถิตของพระเจ้าที่คริสตจักรนครขอนแก่น ขอทรงโปรดเมตตาช่วยเหลือน้องตุ๋ยกับจอนสองแม่ลูกที่จะรักพระองค์และเอาจริงเอาจังกับพระองค์แสวงหาพระองค์ร่วมกันกับพี่น้อง ขอทรงเจิมน้องเพนด้วยที่เขาจะมีกำลังขึ้นและคุณแม่โดยเฉพาะน้องสาวคนเล็กของเขาขอพระองค์ทรงโปรดให้เขาได้สามารถลุกขึ้นมาเดินได้ด้วยพระบิดาเจ้าข้าให้ทุกคนได้รับความรอด ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องเป็นพิเศษด้วยพระองค์เจ้าข้าที่พี่น้องเองนั้นก็จะรับการรักษาและท่านจะรับการฟื้นฟูฝ่ายร่างกายของท่านและท่านจะเอาจริงเอาจังในการแสวงหาพระองค์พบกับพระองค์สัมผัสกับพระองค์เป็นชีวิตใหม่ในชีวิตของท่าน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่นัทเองพระองค์เจ้าข้าที่ท่านได้หลุดพ้นจากการหลอกลวงทั้งหลายและท่านได้มีสันติสุขมีเสรีภาพแล้วขอประทานสุขภาพร่างกายที่ดีให้กับท่าน ประทานเศรษฐกิจการงานการเงินให้กับท่านในธุรกิจที่ท่านทำอยู่ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาช่วยเหลือน้องฟิลิปด้วยในการผ่าตัดถุงน้ำดีในวันพรุ่งนี้ที่จะไม่มีความกลัวแต่พระองค์จะทรงโปรดเมตตารักษาให้ให้หายเป็นปกติ ขอทรงโปรดเมตตาช่วยเหลือพี่น้องข้าพระองค์คนที่ไม่สบายไม่ว่าจะเป็นสมบูรณ์เป็นหืดหอบหรือเป็นแซนดี้ หรือเป็นอาออยซึ่งเป็นภูมิแพ้อยู่เรื่อยๆขอพระองค์ทรงโปรดรักษาให้หายขาด รวมทั้งตัวของข้าพระองค์เองพระองค์เจ้าข้าเพื่อจะประกาศพระบารมีของพระองค์ข้าพระองค์จะกลับมาเป็นปกติแข็งแรงกว่าเดิมขอพระองค์ทรงโปรดรักษาข้าพระองค์ให้หายเด็ดขาดเห็นได้กับตาสัมผัสได้กับตัวข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพี่น้องท่านหนึ่งท่านใดในที่เข้ามาฟังพระวจนะของพระเจ้าที่มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยในส่วนใดขอพระองค์ทรงแตะต้องสัมผัสบำบัดเยียวยารักษาในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเปิดบัญชองท้องฟ้าของพระองค์เทคลังทรัพย์อันอุดมสมบูรณ์ของพระองค์มาถึงพี่น้องของข้าพระองค์ทุกคนในนามพระเยซูคริสต์เจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน